สวัสดีครับ Le français โดย Chalermkiat Mina ในวันนี้จะพูดถึง verbe pronominal นะครับ verbe pronominal คือ verbe ที่มีตัว se นำหน้านะครับ เช่นคำว่า se laver ที่แปลว่า อาบน้ำนะครับ คือล้างตนเองนั่นเอง ก็จะมีการผันก็เป็น je me lave นะฮะ je me lave นะครับ แล้วก็เป็น tu te laves นะครับ แล้วก็เป็น il se นะฮะ lave แล้วก็เป็น elle se lave แล้วก็เป็น nous nous lavons นะ nous lavons แล้วก็เป็น vous vous lavez นะครับ il se lave แล้วก็เป็น elle se lave อันนี้ก็คือจะต้องมีพวก me te se se on nous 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 vous แล้วก็ se se นะครับ verbe se laver นะครับ ก็จะได้คำว่า se นะฮะแล้วก็ laver นะครับ se laver ที่แปลว่า อาบน้ำนะฮะ ตัวแรกเราก็จะได้ว่า je me lave นะ je me นะฮะ lave ต่อไปก็เป็น tu te laves นะฮะก็จะได้ว่า tu แล้วก็ te lave นะครับ il se lave ก็จะได้ว่า il แล้วก็ se lave นะครับ ต่อไป จะได้ว่า elle se lave ก็จะได้ว่า elle se นะครับ แล้วก็ lave นะครับ มาถึง nous เราก็จะได้ว่า nous nous lavons นะฮะ nous nous lavons เสร็จแล้วมาถึง vous ก็จะได้ว่า vous vous lavez นะครับ ก็คือเป็นกริยาที่สะท้อนสู่ประธานนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น il se lave นะฮะแล้วก็เป็น elle se lave นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ verbe pronominal นะครับ ที่สะท้อนสู่ตัวเราเอง เรามาลองดูตัวอื่นๆนะครับ ที่เราจะได้รู้จักกันยกตัวอย่างเช่น ในประโยคแรกนะครับ เราอาจจะบอกว่า je m'habille นะครับ ก็คือฉันแต่งตัวนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น ปฏิเสธก็เป็น je ne m'habille pas นะครับ อีกประโยคหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าหล่อนเตรียมตัว elle se prépare อันนี้คือได้เตรียมตัวในอดีตนะครับ elle ne se prépare pas นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเราก็บอกว่าพวกเราลุกขึ้น nous nous levons นะฮะ หรือไม่ต้องลุกพวกเราไม่ต้องลุกขึ้นก็ nous ne nous levons pas นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็บอกว่าคุณจำได้ vous vous souvenez Vous vous souvenez de cette date คุณจำวันนั้นได้นะครับ ก็เป็น vous ne vous souvenez de cette date คุณจำวันนั้นไม่ได้นะครับ หรือพวกเขารักกัน ils aiment นะครับ พวกเขาไม่รักกัน ils ne aiment pas นะครับ หรือเธอจะสนุกนะฮะ tu t'amuseras เธอจะไม่สนุกนะครับ tu ne t'amuseras pas นะครับ หรือเรารีบเข้า on se on ก็ผันเหมือน il นะครับ on se dépêche พวกเราไม่ต้องรีบ on ne se dépêche pas นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็พวกหล่อนโทรศัพท์ถึงกัน elles se téléphonent พวกหล่อนไม่ได้โทรศัพท์นะฮะ elles ne se téléphonent pas นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของ verbe ของเรา ทีนี้เรามาถ่ายทอดเป็นสัทอักษรหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไร Je m'habille นะครับ ฉัน Je m'habille ก็คือฉันแต่งตัวนะครับ ใส่เสื้อผ้า ฉันใส่เสื้อผ้านั่นเอง ก็เป็น je แล้วก็เป็น m'habille นะฮะถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าก็เป็น je นะฮะ ne je ne แล้วก็ m'habille pas นะ je ne m'habille pas แล้วหล่อนเตรียมตัวก็จะได้ว่า elle se prépare นะครับ elle se prépare แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวก็คือ elle ne นะฮะ ne se prépare โอเค อันนี้เป็น temps imparfait นะครับ préparer นะครับ ต่อไปพวกเราลุกขึ้นก็เป็น nous nous levons nous nous levons ทำไมลุกขึ้น พวกเราไม่ลุกขึ้นก็คือ nous ne nous นะครับ ตำแหน่งนะฮะ nous ne nous แล้วก็เป็น levons pas nous ne nous levons pas ต่อไปครับ คุณจำวันนั้นได้นะครับ ก็เป็น vous vous แล้วก็ souvenez souvenez นะครับ de cette Date ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็จะเป็น vous ก็จะเป็นถ้าจำไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็น vous ne vous souvenez vous ne vous souvenez pas de cette date นะครับหรือ cette date พวกเขารักกันก็จะได้ว่า ils aiment ils aiment ils aiment นะครับ พวกเขาไม่รักกันนะครับ ก็เป็น ils ne aiment ils ne s'aiment pas ils s'aiment นะฮะอันนี้ก็เป็น ils s'aiment อันนี้นะครับ แล้วก็เป็น ils ne s'aiment pas นะครับเธอจะสนุกก็จะเป็น tu t'amuseras tu t'amuseras นะครับ tu แล้วก็ t'amuseras tu t'amuseras ถ้าเธอไม่สนุกก็จะเป็น tu ne t'amuseras pas นะครับ แล้วก็พวกเรารีบรีบเข้าเขารีบนะครับ ก็เป็นon se แล้วก็ dépêche นะครับ se dépêche ไม่รีบนะครับ ก็จะได้ว่า on ne นะครับ se dépêche pas นะครับ พวกหล่อนโทรศัพท์หากันก็จะได้ว่า elles se téléphonent se téléphonent แล้วก็เป็น elles ne se téléphonent pas นะครับ elles ne se téléphonent pas ไม่ได้โทรศัพท์หากัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ verbe pronominal นะครับ ก็ต้องลองฝึกเขียนฝึกทำเรื่อยๆนะครับ